อ่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องครับสวัสดีตอนสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเมื่อนี้นะครับเช้าวันที่อ่าสิบสามมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับอ่ามาเบิ่งควายงามราคาดีนะครับอยู่ที่คอกควายของพ่อออยนะครับบ้านหนองบัวน้อยนะครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งอ่าพ่อเพิ่นนะครับมีควายอยู่หลายโคมหลายตัวหลายชุดเลยนะครับตั้งแต่เดี๋ยวอ่าผมสิแยกเป็นคลิปเป็นคลิปไว้ให้นะครับก็สิแยกเป็นคลิปเป็นคลิปไว้ให้เนาะเพราะว่าสิได้บ่ได้สับสนกันนะครับ สิถ่ายรูปถ่ายหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นอ่าเป็นแยกเป็นชุดเป็นชุดนะครับเพราะว่าเพิ่นมีอยู่หลายโคมหลายตัวเลยนะครับอ่ามื้อนี้ก็อากาศเย็นครับพี่น้องแต่ว่าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่านะครับนี่บรรยากาศในมื้อเช้านะครับสิบองศานะครับโอ้หนาวแห้งครับมื้อนี้อ่าจังใดเดี๋ยวผมสิแยกเป็นคลิปเป็นคลิปไปให้เนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตามกันรอรับชมกันนะครับมื้อนี้ผมอ่ามีไม้กายสิทธิ์มานำครับพี่น้องนี่ครับก็สิเอาไม้นี่วัดเลยนะครับนี่ว่าผมได้ทำอ่าวัดมามาตรฐานเรียบร้อยนะครับนี่คันผู้ใดผ่านขีดแดงไปนี่ก็ถือว่าเป็นควายงามเลยนะครับสำหรับอ่าร้อยสี่สิบบวกนะครับนี่ขีดแดงนี่อ่าจังใดเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับ ว่าผมสิเปิดจังใดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ้งโคมแม่ลูกกันแม่นี่กันก้อนนะครับนี่อ่าจังใดพ่อแม่นี่ลูกใดพ่อ
นี่ลูกบุกเลี้ยงนี่
ลูกผูพ่อ
แม่แม่ลูกผู้
โอ้ลูกผูนะครับตัวใหญ่เลยนี่
แม่กับลูกพ่อกัน
หนาเลยครับนี่ ลูกผูตัวนี้นะครับนี่จักจักปีแล้วเนี่ยพ่อลูกนะพ่อ ฮอดปีไป
ลูกปีไป
ปีปีปลายแล้วเนาะแต่ว่าลูกนี่หนาใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งก้อนนะครับในโคมแม่นี่นะครับนี่เดี๋ยวสิให้วัดความสูงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งลูกก้อนนะครับ ลูกภูนะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับแข้งขาหนาใหญ่ครับตัวเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งลูกกันก้อน กกหางใหญ่นะครับพุ่มหางยาวนะครับบ้านท้ายสวยนะครับสำหรับลูกนี่นะครับ แข้งขาหนาดีครับพี่น้องครับเต็มครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งแม่กันก้อนนะครับนี่ แม่นี่ให้พี่ไอเอาพ่อวัดให้พี่น้องเบิ่งนะ สูงเท่าไรครับนี่แม่นี่
สูงร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าชีวัดให้พี่น้องเบิ่งกันอีกรอบนึงนะครับ
เออเออเออ
จะได้แบบว่ามา
วัดบัด ร้อยสามสิบหก
เพราะว่าวัดมาตรฐานแล้วมั้งพ่อ
แม่นแม่นแม่น
อ่าครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่นะครับนี่แม่นี่สูงร้อยสามสิบหกนะพอเนาะ
แม่น
แม่นี่สูงร้อยสามสิบหกนะครับนี่อ่ะเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งแม่นี่กันก้อนนะครับตาแต้มแก้มจำมีนะครับมีอ่องคอนะครับถุงเท้าขาวนะครับให้พี่น้องเบิ้งเล็บกันนะครับนี่ นะครับเบิ้งอบข้าว
เล็บปานเล็บมา
อืมเล็บงามนะพอเนาะ
เล็บคือเล็บมาโลด
เล็บคือเล็บมาเลยพุ่นนะพุ่นนะเห็นป่ะพุ่นนะพี่น้องครับ
แม่น
โอ้หน้าตาก็สวยครับพี่น้องเขาก็ใหญ่นะครับนี่ เขาก็ใหญ่ดีนะครับ พี่น้องครับนี่ อ่าแม่นี่นะครับวัดกันแล้วนะครับร้อยสามสิบหกบวกครับ นี่ครับท้องว่างมั้เนี่ยพ่อหรือว่างเด
มันมันเหรอ
มันแก่แล้วบ่จากเดือนแล้ว
แมน
อืมมีท้องพร้อมบ่ในท้องนะ
แมน
ในท้องก็มีนะครับ พี่น้องครับนี่ อ่าในท้องก็มีนะครับเพราะว่าเบิ่งอ่างแล้วพี่น้องอ่างหยุดแล้วครับนี่ โอ้พ่อรับประกันท้องนะพ่อเนาะ
แมน
อ่าแม่นี่นะครับนี่แหละสูงร้อยสามสิบหกนะครับท้องแก่พร้อมนะครับนี่ แล้วก็ได้ลูกชายนะครับนี่ ลูกชายก็สูงถ่วมแม่แล้วครับนี่เกือบถ่วมแม่แล้วโอ้ลูกชายก็สวยครับพี่น้องครับลูกชายก็สูงถ่วมแม่แล้วอ่าเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งรอบตัวอีกอ่ารอบนึงนะครับจะได้มาสอบถามราคากับพ่อเพิ่นนะว่าจะเปิดโคมแม่นี่หลายมันไดเอาให้พี่น้องเบิ่งอ่าบันท้ายเบิ่งพุ่มหางของแม่ก่อนนะครับนี่จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น นะครับอ่าเบิ่งกกหางโค่นหางกันนะครับเชียงนะพ่อนะแม่นี่เชียงเนาะ อืมเชียงหูอยู่นะครับนี่แม่นี่นะครับ
ฮู้ฮู้
หูนะครับเนี่ยเอาโคมนี่จะเปิดไลน์ไปได้พ่อ
อันแสนห้าห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะพ่อเนาะ
แมน
ต่อรองราคาได้บ่พ่อ
ได้ได้
ต่อได้เนาะสำหรับราคานี่นะครับนี่แม่นี่นะครับสูงร้อยสามสิบหกบวกท้องแก่พร้อมนะครับเนี่ยจักเดือนแล้วพ่อประมาณจักเดือนท้อง
ห้าเดือนโอ้หกเออแม่นห้าเดือน
หาเดือนเนาะ จักเดือนพ่อ
หกเดือน
ประมาณหกเดือนพ่อ
แม่น
ท้องท้องพร้อมนะครับ ประมาณหกเดือนแล้วก็ได้ลูกชายนะครับ สูงใหญ่คือได้ไปกับซ้ำได้สามพ่อเนาะ
แม่น
อ่าซ้ำได้สามสำหรับแม่นี่นะครับราคาอ่าเปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับต่อรองราคากันได้อีกครับโอ้ลำตัวก็หนายาวดีครับพี่น้องสำหรับแม่นี่นะครับอ่าในจะว่าในท้องพร้อมนะครับนี่หกเดือนแล้วที่ว่าท้องนะครับรับประกันท้องนะพ่อเนาะอ่ารับประกันท้องให้พี่น้องเบิ่งนมกันนะครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งนมกันก่อนทรงลูกดีครับนี่ลูกออกมาแข้งขาหนาดีครับสูงใหญ่เลยครับสำหรับลูกตัวนี้เอาสำหรับพี่น้องที่ว่าสนใจนะครับโคมแม่ลูกไปดูแลไปต่อยอดนะครับก็โทรมาต่อรองราคากับพ่อพี่ไหนบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดศูนย์
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่งเก้าสี่ศูนย์สามเก้า
พ่อออยนะครับเนาะ
เออ
พ่อออยนะครับบ้านน้ำมันน้อยนะครับเปิดราคาโคมแม่ลูกนี่ไว้นะครับสูงร้อยสามสิบหกบวกนะครับแล้วก็ท้องท้องในท้องพร้อมนะครับม่านหกเดือนแล้วก็มีลูกชายนะครับสูงใหญ่นะครับนี่หน้าตาดีครับเปิดไปที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันต่อรองราคากันได้นะครับเอาสำหรับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับพ่อเพิ่นได้นะครับอ่าสำหรับจากไหนเดี๋ยวจะมีอีกหลายโคมนะครับเดี๋ยวผมสิแยกเป็นคลิปเป็นคลิปไว้ให้นะครับ
เออมีสามโคม
อ่ามีสามโคมนะครับแต่ว่าผมสิแยกเป็นคลิปไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่าพี่น้องจะสับสนนะครับอ่าสำหรับโคมนี่เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับต่อรองราคากันได้เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับพ่อออยได้นะครับสำหรับคลิปนี้อ่าขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอ่าอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับ
อ๋ออ๋อแม่ใหญ่เอาลูกออกมา
อ่า ขันมีความงามราคาดีผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเช่นเคยนะครับอ่าสวัสดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ